สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room ครับ วันนี้ผมได้รวบรวมร่างต่างๆของ Renamon ที่ไม่ได้ปรากฏในซีรีส์อนิเมะมาให้เพื่อนๆรับชมกันครับ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือ Renamon สายอื่นนั่นแหละครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมว่าเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ เริ่มโดยที่ร่างแรกสุดของเธออย่าง Renamon Xantibody เมื่อ Renamon ได้รับ X Antibody แล้ว ด้วยความที่เธอเป็นดิจิมอนที่มีสติปัญญาสูงอยู่แล้ว ทำให้เธอได้เรียนรู้ศาสตร์แห่งองเมียวโด ทำให้รอบๆตัวของเธอนั้นมีออร่าแห่งความมืด พร้อมกับสัญลักษณ์สีแดงทั่วร่าง แสดงถึงคนที่ได้รับพลังจากศาสตร์มืดครับ หางของ Renamon ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น2หาง ในการต่อสู้ เธอจะใช้ท่าไทเคียวคุเซน ซึ่งเป็นท่าที่จะสร้างลูกบอลไฟหยินหยาง เอาไว้ใช้ป่วนศัตรูในสนามรบครับ อีกทั้งยังสามารถสร้างภาพลวงตาให้ศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเธอนั้นได้เห็นโลกที่บิดเบี้ยวได้ครับ ร่างที่2 คิวบิมอนซิลเวอร์ จิ้งจอกเก้าหาง เทพผู้ส่งสาร ตัวของเธอได้กลายพันธุ์จากเดิมที่เป็นดิจิมอนสาย Data ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นดิจิมอนสายวัคซีนครับ ความเร็วจะถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นจากสายพันธุ์ปกติของเธอครับ ร่างที่ 3 โยโกมอน หรือจะเรียกง่ายๆก็คือร่างที่เป็นด้านมืดของคิวบิมอนครับ ว่ากันว่าจิ้งจอกเก้าหางตัวนี้เป็นตัวแทนของลางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นด้านพลังโจมตีทางกายภาพ แต่ตัวของมันก็เด่นเรื่องการสร้างความเสียหายกับดวงวิญญาณของศัตรูเป็นหลักครับ ร่างที่ 4 ทาโอมอนซิลเวอร์ ดิจิมอนโอเมียวจิ ผู้ปรับคุณสมบัติของตนเองให้กลายเป็นดิจิมอนวัคซีน ถ้าไม่ตายก็ยังคงเหมือนเดิม ทั้งการปายันและการวาดตัวอักษรสันสกฤตใส่ศัตรูเหมือนกับทาโอมอนครับ ร่างที่ 5 โดมอน ดิจิมอนร่างสมบูรณ์ชนิด Data โอเมียวจิ ผู้ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับด้านพลังธรรมชาติอย่างเดียว แต่ตัวของมันนั้นได้ถลำลึกสู่ความมืด กลายเป็นโอเมียวจิแห่งความมืดครับ ถ้าเปรียบก็คือทาโอมอนด้านมืดนั่นแหละครับ ตัวของมันนั้นเก่งเรื่องการใช้คำสาปแห่งความตายในการสาปแช่งศัตรู อีกทั้งยังสามารถสร้างทูตรับใช้อย่างชิกิคามิได้อีกด้วย เกร็ดความรู้นะครับ ชิกิคามิหรือชิกิงามิ หนึ่งในวิชาปราบปีศาจของเราโอเมียวจิ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีหรือป้องกัน ในบางครั้งเหล่าโอเมียวจิใช้มันเพื่อสอดแนมศัตรูอีกด้วย รูปร่างของชิกิงามินี้ ส่วนใหญ่แล้วจะทำจากกระดาษ รูปร่างคล้ายมนุษย์หรือสัตว์เพื่อให้ง่ายต่อการปลุกเสก ท่าไม้ตายของโดมอนก็คือ คิมอนตันโค เป็นการใช้ภูกันวาดสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ ออกมาใช้ขังศัตรูครับ ศัตรูที่โดนท่านี้จะถูกย้ายไปยังมิติอื่น ซึ่งเป็นเหมือนเขาวงกตและถูกขังอยู่ในมิตินั้นตลอดกาลครับ ร่างที่ 6 เคียวกิมอน ดิจิมอนร่างสมบูรณ์ ปีศาจแห่งสายลมตามความเชื่อของญี่ปุ่น คาไมทาจิ ตัวของมันนั้นเปรียบเสมือนทูตลมที่สามารถสร้างทอร์นาโดได้ โดยทอร์นาโดนี้มีความคมอย่างมากราวกับใบมีดเลยครับ แม้แต่ดิจิมอนร่างสมบูรณ์ด้วยกันเองนั้น ก็ยังถูกฟันขาดง่ายๆเป็น2ท่อนเลยครับ ร่างที่ 7 สกุยมอนมิโกะโหมด เป็นร่างที่สกุยมอนเปลี่ยนเพื่อใช้ในการติดต่อกับเทพเจ้าของเหล่าดิจิมอนครับ หรือใช้ในโอกาสประกอบพิธีกรรมบางอย่าง ปกติแล้วเธอจะไม่ค่อยใช้โหมดนี้ แต่โหมดนี้ของเธอจะช่วยเพิ่มพลังในด้านการขับไล่วิญญาณร้ายได้ครับ ร่างที่ 8 คุซุฮามอน ดิจิมอนร่างสุดยอด ดิจิมอนสายพันธุ์จิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง ตามปกติแล้ว ดิจิมอนที่จะพัฒนาร่างเป็นสกุยามอนได้ คือทาโอมอนในระดับสูงมากเท่านั้น เรียกได้ว่ามีจำนวนน้อย ทำให้ทาโอมอนหรือโดมอนทั่วไป ถูกพัฒนาร่างเป็นร่างนี้แทนครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลายเป็นสกุยามอน แต่ตัวของคุซุฮามอนนั้น ก็เป็นดิจิมอนที่สำเร็จวิชาโอเมียวโด และการฝึกตนแบบชูเกนโด แต่ตัวเธอนั้นสามารถเรียกคุดากิซึเนะจิ้งจอกไฟได้แค่ตัวเดียว ต่างจากสกุยามอนที่สามารถเรียกได้ถึง 4 ตัวครับ ท่าไม้ตายของเธอนั้นก็คือการสร้างกำแพงศักดิ์สิทธิ์ที่จะขับไล่วิญญาณชั่วร้ายออกไป แต่ก็ไม่ได้แรงหรือกว้างแบบสกุยามอนครับ ร่างที่ 9 สกุยามอน X Antibody เมื่อตัวของสกุยามอนนั้นได้รับ X Antibody แล้ว ตัวของเธอจะพัฒนาขึ้นจนได้สำเร็จวิชาเวทมนต์ทุกแขนงของโลกดิจิตอลเวิลด์ทางทิศตะวันออกครับ ทำให้เธอมีความสามารถที่จะสร้างชิกิงอามิจากก้อนหินหรือต้นไม้รอบๆตัวของเธอได้ ชิกิงอามิส่วนใหญ่ที่เธอสร้างนั้นจะเป็นรูปแบบจิ้งจอกไฟครับ ท่าไม้ตายของเธอก็คือการเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวให้กลายเป็นชิกิงอามิจำนวนนับไม่ถ้วนเลยครับ อีกทั้งชิกิงอามิเหล่านี้จะพร้อมการโจมตีศัตรูครับ อีกทั้งเธอยังสามารถรวบรวมเหล่าชิกิงามิจิ้งจอกไฟให้กลายเป็นจิ้งจอกยักษ์เพื่อใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วยครับ และก็นั่นแหละครับสำหรับข้อมูลร่างต่างๆของ Renamon ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับร่วมพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าชื่นชอบผลงานของผม อย่าลืมกดไลค์หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ